สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อัปเดตต้นกล้าอายุ สิบเอ็ด วันนะคะ วันนี้มีอะไรแตกต่างไหมเห็นไหมเอ่ยนะคะ ที่แตกต่างมากๆเลยก็คงจะเป็นถาดนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งมีตะไคร่น้ำขึ้นเขียวเต็มเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วก็ดู สกปรกมากนะคะคุณผู้ชมดูสกปรกมากนะคะ เนื่องจากว่ามันมีปุ๋ยนะคะ แล้วก็มันกระทบกับแสงแดดนะคะ แล้วโบไม่ได้มีอะไรปิดเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมส่วนข้อเสียมันก็คือนี่แหละ มันดูไม่สะอาดนะคะ มันดูแบบ เหมือนเราดูเหมือนน้ำคลองใช่ไหมคะคุณผู้ชมที่มันมีแต่ไคร่น้ำขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แบบ อ่าเป็นน้ำคลองมันเป็นน้ำที่เราใส่ปุ๋ยแล้วค่ะแล้วมันก็เจอแสงเจอแดดมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนข้อเสียของมันก็คืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้ามันไปเกาะรากนะคะ มันก็จะทำให้ต้นกล้าน่ะ ดูธาตุอาหารนะคะ ขึ้นมาเลี้ยงตำต้นเลี้ยงใบได้ไม่เต็มที่นะคะคุณผู้ชม อันรากตัวนี้ก็ ก็ ดูดีขึ้นไหมคะ หรือว่ายังเท่าเดิมนะคะ ก็ยาวออกมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นลักษณะฝอยเหมือนตัวที่อยู่ในกล่องสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้โบปล่อยทิ้งไว้เลยก็คือไม่ได้เติมน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเติมน้ำนะคะ ที่จริงก็เราควรที่จะเติมน้ำเลี้ยงเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ให้มันไปโดนกับถาดนะคะคุณผู้ชม เนี่ยวันนี้โบก็ได้เตรียมมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำปุ๋ยที่เราได้ผสมไว้ครั้งก่อนนั่นเองนะคะ ก็เติมลงไปเลยนะคะ นี่ดูสกปรกไหมล่ะมากนะคะ ต้นก็เล็กๆเองนะคะ นี่มาดูตัวนี้ ซึ่งต้นใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีตะไคร่น้ำก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะ ไม่เยอะเท่าตัวที่อยู่ในถาดนะคะ เนื่องจากว่ามันก็ อ่า มี มีขอบนะคะบังแสงบ้างนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยไม่ขึ้นเป็นฟองแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกันเนาะเพราะว่าฟองน้ำมันไม่ได้อ่าปิดผิวน้ำนะคะ จนเต็มเนาะเนี่ยถ้ายังไงคุณผู้ชมหาอะไรช้อนออกก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ มันก็ อยู่ที่ความสวยงามด้วยเนาะมันก็ไม่สวยงามถ้าช้อนออกก็ได้นะคะ หรือว่าจะ ชึบแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็ออกแล้ว เนี่ยช้อนออกก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ต้นก็คือโตมากๆเลยเนี่ยดู ดูกับมือโบนะคะ เนี่ย กับตัวนี้ยังเท่าเดิมเลยนะคะ ยังเท่าเดิมเนี่ยนะคะ ก็นี่แหละนะคะ วิธีดูแลช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ให้อยู่ในถาดลึกๆนะคะ ใส่กระมังหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันลึกนะคะ อันนี้น่าจะประมาณยี่สิบเซนนะคะยี่สิบเซน มันก็เลยทำให้น้ำไม่ร้อนไม่อุ่นนะคะ รากก็สวยด้วย นะคะอันนี้เปิดบ่อยๆนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ตอนที่หยิบขึ้นดูก็ระวังค่ะตัวนี้มันก็จะจุ่มนะคะจุ่มจุ่มน้ำปุ๋ยนะคะถ้ามันเป็นต้นกล้าอ่อนๆบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะลวกได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้โบไม่ค่อยระวังมันก็เลยจุ่มน้ำปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ นี่ วันนี้ก็อัปเดตอีกเหมือนเดิมนะคะตามเดิมของเราเช่นเคยนะคะที่จริงถ้ามันต้นกล้ามัน ชนกันแบบนี้แล้วเราควรที่จะแยกนะคะผู้ชมแยกลงกล่องอนุบาลหรือว่า แยกลงกล่องปลูกได้แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยต้นมันจะยืดเพราะว่าใบมันบังแสงกันนะคะต้นมันจะยืดแล้วมันจะทำให้ต้นน่ะเป็นก้านนะคะต้นเป็นก้านลำต้นเป็นก้านขึ้นมานะคะแล้วมันจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยใบของกรีนโอ๊กนี่ยืดยาวนะคะแต่ว่าเป็นพุ่มไหมก็เป็นนะคะแต่ว่ามันไม่เป็นพุ่มตันๆมันก็จะเป็นพุ่มแบบยืดๆยาวๆหน่อยแต่สามารถที่จะปลูกได้เก็บกินได้ปลูกได้ปกตินะคะคุณผู้ชมแค่เพียงว่าทรงมันอาจจะ สวยหรือสวยน้อยแค่นั้นนะคะคุณผู้ชมเนี่ยพวกนี้เหมือนกันนะคะก็ควรที่จะแยกนะคะแยกอนุบาลได้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าอยากให้รากสวยนะคะก็คือทำเหมือนกันนะคะเอามาใส่ในกล่องแบบนี้หรือว่า ถ้าแดดจ้าๆก็เอาลงกล่องเอาลง ถ้วยปลูกได้เลยนะคะคุณผู้ชมเอาลงถ้วยปลูกได้เลยเดี๋ยว พรุ่งนี้เดี๋ยวค่ะพรุ่งนี้โบจะมาย้ายลงกล่องอนุบาลเนาะซึ่งมันก็มีกล่องอนุบาลว่างอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวโบจะย้ายลงเนาะ พวกนี้ก็เอาไว้นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปทำ รีบไปทำธุระอย่างอื่นนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยมาพบปะกันเพียงเท่านี้นะคะก็อัปเดตเรื่อยๆในแต่ละวันนะคะบางวันก็อาจจะมีอะไรบ้างนะคะบางวันก็อาจไม่มีอะไรเหมือนวันนี้นี่ค่ะ ก็จะได้ให้คุณผู้ชมดูนะคะไปเรื่อยๆในทุกๆวันเนี่ยว่า โบทำยังไงบ้างนะคะหรือว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาในในเมื่อบางวันมันอาจจะเกิดปัญหานะคะเราจะแก้ยังไงได้บ้างนะถ้าเราทำวิธีนี้แก้ได้หรือเปล่านะคะอย่างเช่นเนี่ยที่เรามีปัญหาก็คือมีปัญหารากหยิกเนาะมีปัญหารากหยิกพอเราย้ายขึ้นมากล่องนะคะมันก็รากสวยขึ้นมาได้แล้วก็ที่จะ ต้นมันก็จะเติบโตได้ดีกว่าเพราะว่ารากหาอาหารได้ดีเหมือนคนเรานี่แหละนะคะ สมมติว่าเรามีมือเดียวเนี่ยเนี่ย เพื่อนเขากำลังกินข้าวกินข้าวอยู่นะคะยุบยิบยุบยิบยุบยิบใส่แต่เรามีมือเดียวมือเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่ทันเพื่อนนะคะถ้าเพื่อนที่มีสองมือเขาใช้สองมือกิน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 เนี่ยเขาก็หยิบของได้เยอะกินอะไรได้เยอะมากกว่าก็เหมือนกันนะคะรากเยอะก็ดูดธาตุอาหารได้เยอะนะคะรากน้อยนะคะก็ ดูดธาตุอาหารได้น้อยแค่นั้นเองเนี่ยต้นอายุเท่ากัน แต่ขนาดไม่เท่ากันเพราะว่าวิธีการ ต่างกันแค่ ให้อยู่ในถาดในน้ำแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะคะว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ